สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แอดมินก็จะมาเจอกับเพื่อนๆในสูตรหวยรัฐบาลกันอีกเช่นเดิมนะคะ ซึ่งสูตรหลักร้อยตัวนี้แอดมินได้แบ่งปันให้กับเพื่อนๆเป็นสูตรครั้งแรกเมื่องวดที่แล้วนั่นเองค่ะ และผลรางวัลก็ถูกติดกันสี่งวดซ้อนเลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะแอดมินจะมาพาเพื่อนๆคิดกันต่อค่ะว่าสำหรับหลักร้อยจะเดินต่อไหมจากสถิติ สิบแปด งวดผิดเพียง สาม งวดเท่านั้นนะคะ และก็ถูกติดกัน สี่ งวดซ้อน เรามาดูว่าจะเดินต่องวดนี้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวแอดมินพาไปดูไปดูกัน ได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แอดมินมีเทคนิคดีๆความรู้เจ๋งๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ กับคำถามที่ว่า อยากรู้จังเลย คนที่เขาเล่นหวย เขาหาสูตรเลขกันยังไง วันนี้แอดมินมีจะบอกค่ะ ไปดูกันนะคะ ตัวช่วยสำหรับการคิดสูตรเลขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรเลขเด่นเลขปักนะคะ เลขวิน หรือสูตรเลขเด่นตัวเดียว เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเขาหากันยังไง จริงๆแล้ว มันหาได้หลากหลายวิธีค่ะ แล้วก็เยอะมากด้วย แต่สำหรับโปรแกรมคำนวณสูตรหวยตัวนี้นะคะ ใช้สำหรับเป็นเครื่องมือให้กับนักคิดแล้วก็นักคำนวณทั้งหลายนะคะ เป็นเครื่องมือช่วยในการ คิดสูตรหวยนั่นเองค่ะ คำนวณได้ทุกหวยทุกหุ้นแล้วก็ยี่กีในทุกๆเว็บเลยนะคะ เราไม่ต้องมานั่งปวดหัวคิดสูตรอีกแล้วค่ะ ได้สูตรมาก็ต้องมานั่งคิดสูตรนะคะ ว่าสูตรคิดได้เลขอะไร คิดได้เลขอะไร แล้วก็ต้องมาตรวจสอบใช่ไหมคะ ไม่ต้องมาปวดหัวหาสูตรใหม่อีกแล้วค่ะ สูตรนี้ใช้ไม่ได้ มันไม่เข้า มันไม่เดิน เราจะต้องไปนั่งคำนวณใหม่ คิดสูตรใหม่อย่างนี้นะคะ ไม่ต้องปวดหัวอีกแล้วค่ะ ไม่ต้องปวดหัวกับเรื่องการต้องมาตรวจสอบสูตรอีกค่ะ เมื่อสูตรมันได้ตัวนี้ ตรวจแล้วมันถูกไหม ย้อนหลังลงไป หกถึงแปด รอบมันถูกไหม เพราะก่อนที่จะใช้เลขเอาไป ใช้ในการ เล่น เราจะต้องมีการคำนวณย้อนหลังดูว่าสูตรไหนใช้ได้ แล้วค่อยเลือกสูตรนั้นไปใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ เลิกปวดหัวกันได้เลยค่ะ ขอเพียงแค่เพื่อนๆมีโปรแกรมช่วยในการคิดสูตรเลขนั่นเองค่ะ ไม่ต้องปวดหัวคิดเอง ไม่ต้องปวดหัวหาสูตรใหม่ๆ แล้วก็ไม่ต้องมาตรวจสอบผลย้อนหลังเลย ไม่ต้องทำเองอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่า เรามีตัวช่วยนั่นเองค่ะ โปรแกรมคำนวณหวย Power rich นะคะ โปรแกรมจะทำหน้าที่แทนเราทั้งหมดค่ะ เราไม่ต้องมาทำเองอีกต่อไปนะคะ เรามีหน้าที่แค่ใช้นิ้วเลื่อนเลื่อนเลื่อนเพื่อที่จะหาสูตรนะคะว่าสูตรเลขตัวไหนเดินดี สูตรเลขตัวไหนน่านำไปใช้งาน โดยโปรแกรมจะคำนวณสูตรให้เราทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ สูตรทีเดียวกันเลยค่ะ พร้อมทั้งตรวจสอบให้เราด้วยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ โปรแกรมจะคิดสูตรให้ทั้งสูตรเลขเด่นเลขปักเลขวินนะคะ มาดูเลขเด่นสองตัวค่ะ นี่นะคะ คือโปรแกรมจะคำนวณให้เราแล้วนะคะ ว่าเลขเด่นสองตัวในแต่ละรอบได้เลขอะไรค่ะ เราดูแล้วเราไม่ต้องมานั่งคิดเองใช่ไหมคะ ถามว่าแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเลขสองตัวนี้หามาได้ยังไง ในโปรแกรมมีบอกค่ะ เราสามารถเปิดดูได้ค่ะว่าสูตรนี้ใช้วิธีการคิดเลขแบบไหนค่ะ เห็นไหมคะ ได้สูตรด้วยนะคะ ได้วิธีการคิดด้วย แต่ไม่ต้องคิดเองค่ะ มาดูเลขวินแปดตัวกันค่ะ และนี่ก็คือโปรแกรมคิดเลขให้แล้วแปดตัวนั่นเองค่ะ เลขได้มาจากไหน สูตรจะบอกค่ะว่าเลขชุดนี้ได้มาจากวิธีการคำนวณแบบไหนค่ะ นอกนั้นนะคะก็จะมีเลขปักหลักสิบบนค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างเลขปักหลักสิบบนนะคะ โปรแกรมก็คิดให้เราแล้วค่ะ ง่ายไหมคะ ไม่ต้องมานั่งคิดเองค่ะ ส่วนสูตรถ้าอยากรู้เปิดสูตรดูค่ะว่าสูตรนี้วิธีการคิดคิดอย่างไรค่ะ ต่อไปค่ะ โปรแกรมนอกจากจะคิดสูตรให้แล้วยังตรวจสอบให้อีกนะคะว่าถูกหรือผิดค่ะ อย่างเมื่อกี้นี้นะคะ มีเลขมาให้แล้วใช่ไหมคะ โปรแกรมตรวจให้พร้อมค่ะ ถูกไหม หรือไม่ถูก ชอบหรือไม่ชอบ ถ้าสูตรนี้ถูกเยอะชอบอยากเล่นเอา ถ้าสูตรนี้ผิดโอ้เปลี่ยนใหม่ดีกว่า ก็เปลี่ยนสูตรใหม่ ซึ่งมีสูตรให้เลือกเยอะแยะมากมาย หลากหลายสูตรนะคะ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนหาสูตรได้ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ และอีกหนึ่งตัวที่สำคัญก็คือโปรแกรมจะย้อนทางเดินเลขให้นั่นก็คือโปรแกรมจะดึงผลรางวัลมาให้ย้อนหลังประมาณ สิบห้า รอบนะคะ หรือมากกว่าหรือน้อยกว่านั้นก็ได้นะคะทำไมถึงต้องดึงผลย้อนหลังมาให้ดู การที่เรามีสูตรเลขใดๆหนึ่งสูตรแล้ว ก่อนที่จะนำเลขนั้นไปใช้ เพื่อนๆจะได้ยินเสมอว่าควรตรวจสอบสูตรก่อนนำไปใช้งานทุกครั้งใช่ไหมคะ และที่นี่ก็เช่นกันค่ะ โปรแกรมคำนวณให้แล้ว ตรวจผลรางวัลให้พร้อมเลย แล้วก็ย้อนหลังมาให้เราดู ให้เราดูเพื่อพิจารณาว่า อันนี้นะคะตัวอย่าง อ้า ถูกนะคะ แล้วก็ผิด แล้วก็ถูก แสดงว่าสูตรนี้ถูกเป็นระยะ แล้วก็ผิดเป็นระยะนะคะ เราจะสามารถใช้ในการวิเคราะห์ค่ะว่าเราจะเลือกสูตรไหนไปใช้ หากสูตรไหนที่เดินยาวนานมากๆ แสดงว่าเดี๋ยวสูตรก็ผิดใช่ไหมคะ เราก็อาจจะเปลี่ยนไปเลือกสูตรที่ อ้อ สูตรนี้ถูกผิดเป็นระยะ แสดงว่าช่วงนี้กำลังจะมา เดี๋ยวเราเอาสูตรนี้ไปเล่นนะคะ ไม่ยากค่ะ เมื่อเราคิดเลขไม่เป็น เราอยากรู้ว่าเขาหาสูตรกันยังไง เราเปิดสูตรดูได้เลยค่ะ ในโปรแกรมจะบอกเราว่าวิธีการคำนวณ เลขเหล่านี้มาได้อย่างไรนะคะ นอกจากจะได้โปรแกรมดีๆในการช่วยคิดช่วยคำนวณแล้ว ยังได้สูตรเลขอีกตั้ง สองร้อยห้าสิบ สูตรเลยทีเดียวค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เท่าที่ฟังมาชอบหรือเปล่าคะ ทำให้เรื่องหวย ทำให้เรื่องการหาเลขเด่น เป็นเรื่องง่ายๆสำหรับเรานะคะ ด้วยโปรแกรมคำนวณสูตรหวย Power Rich นั่นเองค่ะ มีทั้งเลขเด่นตัวเดียว เลขเด่นสองตัว เลขวินนะคะ เลขปักหลักค่ะ ชอบตัวไหนเลือกไปใช้งานกันได้เลยนะคะ สนใจดูได้เลยนะคะ ที่นี่เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปนะคะ ที่ ไลน์ แอดนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปดูตัวอย่างวิธีการใช้งานโปรแกรมค่ะ ชอบก็สามารถที่จะนำมาเป็นเครื่องมือสำหรับเราได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เข้าสู่กระบวนการในการคำนวณสูตรกันแล้วนะคะสำหรับหวยรัฐบาลที่แอดมินจะแนะนำให้กับเพื่อนๆนั่นก็คือหลักร้อยสามตัวมาหนึ่งตัวนั่นเองค่ะ จากผลงานสถิติที่ผ่านมาถือว่าใช้ได้นะคะ วันนี้เอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆสามารถจดสูตรกันไว้ก่อนเลยนะคะ หรือใครที่ มีโทรศัพท์มือถือก็สามารถที่จะแคปหน้าจอไว้ได้เลยค่ะสำหรับสูตรของเขาก็คือใช้หลักพันนะคะ บวกด้วยหลักสิบล่างสองครั้งนะคะ แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกด้วยหลักร้อยครั้งที่สอง สองครั้งนะคะ เมื่อเราบวกเลขเสร็จเรียบร้อยแล้วได้เท่าไหร่นะคะ ให้เราไปบวกหกแต้มค่ะ เมื่อบวกได้หกแต้มแล้วเราได้เลขเด่นมาแล้วหนึ่งตัวใช่ไหมคะ ให้เรานับเพิ่มอีกอย่างละหนึ่งแต้ม เพื่อให้ได้เลขทั้งหมดสามลำดับหรือสามตัวนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ วิธีการเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เราเริ่มต้นกันด้วยสถิติผลรางวัลงวดที่แล้วนะคะ ที่แอดมินพาเพื่อนๆทำนะคะ ใครจำได้บ้างเอ่ย ใครที่ยังจำไม่ได้เพิ่งมาเจอวิดีโอนี้ก็ดูเลยนะคะ อันนี้คืองวดที่แล้วที่แบ่งปันเป็นงวดแรกนะคะ เราคำนวณไปพร้อมๆกันแล้วเราได้เลขเด่น แปด เก้า แล้วก็ศูนย์นะคะ ซึ่งเป็นเลขเด่นหลักร้อยค่ะ และผลรางวัลของวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลรางวัลได้แก่แทนแทนแทน ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า ห้า นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือผลรางวัลนะคะ ซึ่งหลักร้อยก็คือเลขศูนย์ค่ะ และเราก็มีเลขศูนย์นั่นเองค่ะ สรุปว่างวดที่ผ่านมาเราถูกเลขศูนย์นั่นเองค่ะ อยู่ที่หลักร้อยนะคะ เอาละค่ะ สำหรับงวดนี้ล่ะคะ เมื่อเดินติดกันสามงวดแล้ว งวดนี้ถูกติดกันสี่งวดแล้ว งวดนี้เป็นงวดที่ห้าไหม เดี๋ยวเราไปคิดพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มต้นการคำนวณกันเลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาเพื่อนๆทำย้อนหลังสักหนึ่งงวดนะคะ เดี๋ยวยกย้อนหลังมาหนึ่งอันนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นเราคำนวณได้ หนึ่ง สอง สาม นั่นเองค่ะ และก็ผลรางวัลออกที่ สาม เจ็ด สอง สาม แปด นะคะ หลักร้อยคือเลขสามนั่นเองค่ะ หลักร้อยเลขสามนะคะ และผลรางวัลของเราก็มีสาม แสดงว่างวดนี้เราถูกหลักร้อยนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเราได้ผลรางวัลรอบล่าสุดมาแล้ว วิธีการคำนวณสูตรก็เขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้คือสัญลักษณ์ที่แอดมินพาเพื่อนๆทำนะคะว่าเราใช้หลักไหนในการบวกเลขนะคะ รวมถึงบวกเสร็จแล้วเราจะบวกด้วยเลขคงที่อะไรนะคะ เราเริ่มคิดกันเลยค่ะ ก่อนที่จะเริ่มคิดนะคะ ตรงไหนที่ซ้ำกันค่ะ เพื่อนๆบวกเลขไว้รอเลยค่ะ เลขสามบวกกันสองครั้งค่ะ สามบวกสามเป็นหกนะคะ เพื่อนๆใส่เลขหกไว้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ เก้าบวกเก้าค่ะ เก้า สองก็ได้สิบแปด นั่นก็คือเลขแปดนั่นเองค่ะ เมื่อเราทำการใส่ตัวเลขแทนค่าเรียบร้อยแล้ว เริ่มบวกกันได้เลยค่ะ เลขหกค่ะ เอาหกมาบวกกับหกได้เท่ากับสิบสองใช่ไหมคะ สิบสองมาบวกกับเลขสองเท่ากับสิบสี่ค่ะ เอาสิบสี่มาบวกกับแปดได้ยี่สิบสองใช่ไหมคะ ยี่สิบสองมาบวกกับหกเท่ากับยี่สิบแปดนั่นเองค่ะ ยี่สิบแปด เพื่อนๆก็จะได้เลขแปดเป็นตัวหลักท้ายนะคะ เพื่อนๆเอาเลขแปดมาตั้งไว้ค่ะ และแปดบวกหนึ่งได้เท่ากับเก้านะคะ เอาเก้าไปบวกกับหนึ่งก็เท่ากับสิบ สิบ นั่นก็คือเลขศูนย์นั่นเองค่ะ แสดงว่างวดถัดไปนะคะ เราจะได้เลขเด่นแปดเก้าศูนย์นั่นเองค่ะ เรามาลุ้นผลรางวัลกันนะคะว่าแปดเก้าศูนย์จะมาไหมเอ่ย แทนแทนแทน และนี่ก็คือผลรางวัลค่ะ ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า ห้า นั่นเองค่ะ หลักร้อยเลขศูนย์เห็นไหมคะ เรามีศูนย์ค่ะ แสดงว่าหลักร้อยศูนย์เราถูกต้องนั่นเองค่ะ ตบมือให้กับเพื่อนๆสำหรับงวดที่แล้วนะคะ ใครที่ได้หลักร้อยศูนย์เอาไปวางไว้เก่งมากๆค่ะ แล้วทีนี้งวดหน้าหรืองวดที่จะถึงนี้จะได้เลขอะไร เริ่มต้นคำนวณกันนะคะ ตรงนี้บวกกันสองครั้งค่ะ เก้า สอง เท่ากับสิบแปด ใส่เลขแปดนะคะ ตรงนี้ค่ะ สองบวกสอง เท่ากับสี่ค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยเราเริ่มบวกกันเลยนะคะ ห้าค่ะ ห้าบวกแปด ได้เท่ากับสิบสามนะคะ สิบสาม มาบวกกับแปด ได้ยี่สิบเอ็ดค่ะ เอายี่สิบเอ็ด บวกกับสี่ ได้ยี่สิบห้านั่นเองค่ะ และเอายี่สิบห้า บวกกับหก ได้สามสิบเอ็ด ถูกไหมคะ สามสิบเอ็ด เท่ากับลงท้ายด้วยเลขหนึ่งค่ะ เพื่อนๆตั้งเลขหนึ่งไว้ก่อนเลยนะคะ เมื่อได้เลขหนึ่งแล้ว นับเพิ่มอีกหนึ่งแต้มค่ะ นั่นก็คือเลขสองค่ะ และเลขสองนับเพิ่มอีกหนึ่งแต้มก็คือเลขสามนั่นเองค่ะ แสดงว่างวดนี้เราจะได้เลขเด่นหลักร้อยคือเลขหนึ่ง สอง สามนั่นเองค่ะ เอาไว้รอนะคะว่าหลักร้อยงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เลข หนึ่ง สอง สาม จะมาหรือเปล่านะคะ อย่าลืมนะคะ สูตรทุกสูตรที่แอดมินแบ่งปันให้เพื่อนๆ จดสูตรเก็บไว้ในสมุดได้เลยนะคะ ถึงเวลาเลขออกแล้วสามารถคำนวณได้เลยค่ะ และสูตรนี้ใช้ได้ตลอดชีพนะคะ สูตรหลายๆสูตรที่แอดมินแบ่งปันเพื่อนๆต้องจดเก็บไว้ สูตรไหนไม่เดินเราพักเก็บไว้ สูตรไหนเดินเราดึงสูตรนั้นมาใช้นะคะ เพราะไม่มีสูตรใดๆในโลกที่จะถูกตลอดยาวนานนะคะ สูตรจะมีถูกมีผิดเป็นปกติ ฉะนั้นเราจึงต้องมีสูตรหลายๆสูตรเอาไว้ดึงมาใช้งานค่ะ และแอดมินก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะโชคดีเฮงๆนะคะสำหรับวันนี้เด่นหลักร้อยสามตัวก็จบลงไปแล้วค่ะ ไปลุ้นหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ และเอามาจับคู่กันให้ได้สามตัวตรงๆกันไปเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้สั้นๆง่ายๆเพียงเท่านี้อย่าลืมนะคะ เด่นหลักร้อยหนึ่ง สอง สาม ไปลุ้นกันนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับเทคนิคดีๆ ความรู้เจ๋งๆ เกี่ยวกับการเล่นยี่กี วันนี้นะคะ สโลแกนเดียวที่จะให้กับเพื่อนๆนั่นก็คือ ยิงให้ตรงเป้า ได้กำไรแล้วหยุด ฉะนั้นเราอยากเป็นผู้ชนะ ได้แล้วหยุด คือผู้ชนะนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะไปดูเทคนิคการเล่นนะคะ แอดมินก็อยากจะแจ้งเตือนเพื่อนๆก่อนเลยนะคะว่าการลงทุนในเลขนั้นเหมาะกับนักลงทุนจริงๆนะคะ ถ้าท่านใดที่ไม่ได้มองว่ามันเป็นการลงทุน แนะนำว่าหากไม่มีทุนที่จะนำมาใช้สำหรับเพื่อที่จะลงทุนกับตัวเลข แนะนำเลยนะคะ อย่าเล่นค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าไม่อยากให้เพื่อนๆนำเงินทีละร้อยสองร้อยเอามาเติม เพื่อที่จะเอามาเล่นหวังว่าจะได้ หวังว่ามันจะถูก เราเราได้เอาเงินมาลงทุนน้อยๆเนี่ยค่ะ บอกได้เลยค่ะว่ามันเหมือนกับเราเอาเงินน่ะไปให้กับเขาฟรีๆ มันโอกาสในการได้มันน้อยมากค่ะ ฉะนั้นหากไม่มีทุนนะคะ แล้วก็ไม่ได้มองว่าเป็นการลงทุนแนะนำว่าไม่ต้องเล่นเลยค่ะ ดูเฉยๆก็พอค่ะนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้มันมีอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีเงินลงทุนแล้วล่ะ เราจะทำยังไง แอดมินก็แนะนำนะคะว่าถ้ามีงบอยู่ประมาณ หนึ่งพัน นะคะ เพื่อนๆก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่าเราน่าจะมีโอกาสได้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย นะคะ แล้วก็ถ้ามีงบสัก สองพัน ก็ตั้งเป้าไว้ที่ สามร้อยถึงห้าร้อย ค่ะ และถ้าเรามีเงินทุนงบเรามีงบเยอะหน่อย สามพันถึงห้าพัน นะคะ เราก็จะตั้งเป้าอยู่ที่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ได้ค่ะ ฉะนั้นเพื่อนๆดูนะคะว่าเรามีงบเท่าไหร่นะคะ เราก็ตั้งเป้าตามนั้นเห็นไหมคะ และถ้าเพื่อนๆมีแค่ร้อย สองร้อย อย่างเงี้ยค่ะ เติมทีละร้อย เติมทีละสองร้อย เพื่อนๆจะตั้งเป้าเท่าไหร่คะ ตั้งเป้า ยี่สิบบาท สามสิบบาท อย่างเงี้ยเหรอคะ ถ้ามีทุนน้อยแนะนำว่าอย่าเล่นนะคะ เอาละค่ะ เหมาะสำหรับนักลงทุนนะคะ สำหรับตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างกันง่ายๆ ดังนี้นะคะ ถ้าวันละ สามร้อย เดือนละ เก้าพัน ถ้าวันละ ห้าร้อย เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน และถ้าวันละ หนึ่งพัน เดือนละ สามหมื่น นั่นเองค่ะ ฉะนั้น เลขตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นตัวอย่างนะคะ ต่อกันด้วยเลขปักหลักนะคะ ซึ่งแอดมินแนะนำก็คือปักหลัก หก ตัวนั่นเองค่ะ ทำไมต้องเป็น หก ตัวไม่เป็น ห้า ตัว ห้า ตัวก็ได้เช่นกันค่ะ ห้า ตัวก็ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ อัตราในการถูกนะคะ ส่วน หก ตัวก็จะเยอะมากขึ้นหน่อยนั่นเองค่ะ และถ้า หก ตัวเราก็จะได้ทุนอยู่ที่ หกสิบ นะคะ กำไรก็จะอยู่ที่ สามสิบ นั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราก็ไม่เล่นกันอยู่แล้วค่ะ หกสิบ ได้ สามสิบ ถูกไหมคะ แอดมินแนะนำว่าเหมาะสำหรับนักลงทุน ฉะนั้นขั้นต่ำก็คือตัวละ ห้า นั่นเองค่ะ เราก็จะใช้ทุนอยู่ที่ สามร้อย นะคะ เราก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ หรือถ้าเราใช้ทุนที่ สิบ นะคะ ก็จะเป็นทุน หกร้อย ได้มาที่ สามร้อย นะคะ เราได้ตามเป้าแล้วเราก็หยุดแล้วก็ถอนนะคะ ซึ่งในห้องก็จะมีการวาง สิบ บน รูดหน้าบนอย่างนี้นะคะ ถ้าให้มาในลักษณะแบบนี้เพื่อนๆเห็นแบบนี้นะคะ นั่นก็คือเลขปักหลัก สิบ บน หก ตัวนะคะ ซึ่งเป็นชุดยาวสามารถที่จะส่งโพยเดิมได้นั่นเองค่ะ จิ้มครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ครั้งต่อไปก็ดึงโพยเดิมมาแล้วก็ส่งได้เลยนะคะ ไม่ใช่แบบต่อรอบนะคะ ถามว่าแบบต่อรอบมีไหม ก็มีบ้างเช่นกันค่ะ แต่ว่าแอดมินก็จะมีทั้งแบบชุดยาวแล้วก็มีทั้งแบบต่อรอบให้นั่นเองค่ะ ส่วนผลรางวัลก็เท่าที่เห็นก็ตามนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างทั้งสองแบบให้กับเพื่อนๆดู ใครที่อยากดูรายละเอียดมากขึ้นก็สามารถกดหยุดวิดีโอแล้วก็ดูรายละเอียดได้เลยนะคะอันนี้ก็ถามว่าอยากจะได้กำไรเท่าไหร่ที่เราตั้งเป้า วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อย ห้าร้อย หรือแม้แต่ หนึ่งพัน อันนี้ก็สามารถที่จะวางแผนการลงทุนได้ตามเป้าแล้วก็หยุดนะคะ ต่อไปค่ะ ตามมาด้วยเลขวิน แปด ตัวนั่นเองค่ะเลขวิน แปด ตัว มันจะมีทุนทั้งหมด ห้าสิบหก ตัวใช่ไหมคะ และเราก็จะได้ สามสิบสี่ ค่ะ ฉะนั้นวิธีการลงทุนถ้าตัวละ ห้า นะคะ ก็จะทุนอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ ได้มาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ถ้าทุนตัวละ สิบ นะคะ จะทุนอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ แล้วก็ได้มาที่ สามร้อยสี่สิบ นะคะ อย่าลืมค่ะ เช่นกันนะคะ ได้แล้วหยุดนะคะ เราก็จะเก็บกำไรในทุกๆวันนั่นเองค่ะ ส่วนเทคนิคแล้วก็วิธีการเล่นนะคะ อย่างแอดมินเอามาให้ดู อันนี้ก็เป็นตัวอย่างค่ะ วินล่างนะคะ วินล่างบอกว่าไม่มี ห้า กับ แปด แอดมินก็จับคู่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนวิธีการลงทุนเท่าไหร่ได้ยังไงตรงนี้ก็ได้ลงไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ เอาตัวอย่างมาให้ดูทั้งสองตัวอย่างนี้นะคะ วิธีการเป็นแบบไหนอย่างไรเห็นไหมคะ มีการได้บ้างมากน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ อยากได้วันละเท่าไหร่ อย่าลืมวางแผนการลงทุนได้แล้วก็หยุดนะคะ โอเคค่ะ นี่เลยค่ะ เพื่อนๆจะถามว่าแล้วเลขหลุดมีไหม เลขที่แอดมินวางในห้องมีหลุดไหมคะคำตอบนะคะแอดมินตอบด้วยใจจริงเลยค่ะ ตรงๆเลยนะคะ มีแน่นอนค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะยี่กีไม่มีสูตรใดๆตายตัว และไม่มีสูตรไหนที่จะเดินยาวนานต่อเนื่อง สูตรยี่กีมีถูกแล้วก็มีผิดเป็นปกติค่ะ และแอดมินที่วางเลขให้ถึงแม้ว่าแอดมินจะมีสูตรเฉพาะตัว มีเทคนิคการเล่นเลขของตัวเอง และมีเทคนิคการดูเลขแล้ว บางครั้งการที่เราดูแล้ว คิดว่ามันจะมี มันจะถูก มันจะออกตามนี้ เมื่อเราเอามาวางให้สมาชิกได้เล่น บางครั้งมันก็ผิด บางครั้งมันก็ถูก ฉะนั้นไม่ว่าการลงทุนใดๆย่อมมีความเสี่ยง การเลือกสูตรไหนมาเล่นก็ย่อมมีความเสี่ยง เท่าๆกันนะคะโอเคค่ะ ทีนี้สิ่งสำคัญที่แอดมินอยากจะฝากเพื่อนๆเลยก็คือ แทนแทนแทน ยี่กีไม่มีสูตรการคิดเลขที่ตายตัว แต่จะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการคิดในทุกครั้งที่เล่น และเทคนิคที่เราจะชนะยี่กีได้นั่นก็คือ วางแผนการลงทุน เล่นได้กำไรแล้วให้รีบหยุดนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ในแต่ละวัน หรือในแต่ละช่วงเวลา ให้เล่นตามแผนการลงทุนที่วางไว้นะคะ เล่นได้แล้วให้หยุดพักทันทีและถอนจ้า วางเมื่อไหร่ก็ค่อยมาเล่นใหม่เก็บใหม่นะคะ เรามีเวลาในการเก็บตลอดแล้วก็บ่อยๆค่ะ และหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นเทคนิคและแนวทางให้กับเพื่อนๆนำไปปรับใช้ปรับเล่นให้เกิดประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ